ไปแล้วนะครับ โอ้ สุดยอด มือนะ
มันวิววิววิวเลยอ่ะ
สู้
ยัง
ยังอ่ะ
ไม่ดันผมอีก สวัสดีครับวันนี้พวกผม เชฟป่าซาไก and the gang กำลังจะขึ้นไปหาวัตถุดิบ
จะไปหาของป่า
อ่าฮะทางที่เราจะไปก็คือยอดเขาปูนเลยครับโอเคเส้นทางจะเป็นยังไง
มาหาของป่า
เดี๋ยวตามเชฟป่าซาไกไปเลยครับ เราจะขึ้นเนินนี้จริงๆเหรอ
ใช่
มันไม่สูงไปเหรอ ฮะ โอ้โห วัตถุดิบมันหายากขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห จะได้บอกยังไม่รู้เลย
<laughs> โอเคโอเค ขึ้นก็ขึ้น
ไหวเปล่า
ไหวดิมาขนาดนี้แล้ว
สู้ไหมครับ นี่จะสู้เมียไหม
เมียไม่สู้ สู้ไม่เคยได้อีกที โอเค
มาแล้วครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้อ่ะ ไปแล้วนะครับ
นี่ทางที่จะขึ้นไปใช่ไหม
ไหวไหมครับ
ทำไมกูไม่ไปเที่ยวทะเลวะ
พ่อหมีไม่ไหวเปล่า
เอาเชฟ ไม่รอกันหน่อยเหรอ ไป ไปก็ไป อย่าไปกลัว
ไปฟังกันบอลเลยแล้ว
เมื่อกี้ก็บอกว่าพักอะเนี่ยมายังไม่ได้พักเลยอะ แม่งหลอก ไป Let's go พวกกูไม่แก๊งหรอกพวกกูแค่ชอบซีวอล์ก
1 2 3 สู้
ยัง
ๆยังอ่ะ
ไม่ดันผมอีก
โอ้โห
Help me.
โอ้โหให้หนูมาดักควายแล้วนะโอ้ใช่น้ำหมีนะ โอ้ย ไหวไหมครับท่าน เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ต้องพูด
ไปต่อครับท่าน
ไกลปะ
โอ้พาราซวยเกิน
ฮาลาซู
เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยว ต้องเจอซาไก เอาครับเหยียบเลยครับ
โอ้โห กูโคตร VIP แล้วอ่ะ มีคนนำทางให้ด้วยทำทาง ถามว่าทันไหม ดูองศาเอาเพื่อนๆ โอ้โห นี่แทบจะตัวเนี่ยตัวผมเนี่ยแทบจะติดกับสันเขาอยู่แล้วเนี่ย ทันไหมดูดากดิ ป๊าโถครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่มาหาวัตถุดิบในการทำอาหารได้แบบเหนื่อยขนาดนี้ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ได้วัตถุดิบ พวกคุณก็รอชม ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวได้เลย <laughs> แต่อย่างน้อย ก็ได้วิวอันสวยๆมาให้เพื่อนๆดู
เวเสียวได้นะ สู้ไหมครับ พ่อหมีทะเลาะ
ไม่สู้ไม่ได้ครับทางลงน่ากลัวกว่าทางขึ้นอีก น่ากลัวมาก โคตรชัน ดูตานัชชานะคะ คือขึ้นมายันจะสุดเขายังมีคนโทรมาหาอีก
มาขอมาตรงกลาง
เฮ้ย
สู้ๆพ่อหมีสู้ๆพ่อหมีไว้ลายพ่อหมีอ่ะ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 
ได้อะไรมาโชว์หน่อย มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ ในป่าเลยนะ รสชาติเปรี้ยว สามารถเอาไปตำส้มตำได้อร่อยมาก ภารกิจที่หนึ่งผ่าน
ดูข้างหน้าครับ เราเจอบางสิ่งบางอย่างครับมาตามมาดูกัน โอ้โหแถวนี้เยอะเลยนะไปตู พ่อหมี เห็นป่ะ โอ้
โอ้ย เยอะมากเลย
เยอะเลยตัด ไปขายดีกว่า นะ โอ้ตูเยอะเลย
แล้วมันคืออะไรเชฟ
นะ
มันคืออะไรที่ว่าเยอะ
ข้าวหลามไงต้นข้าวหลาม
บ้องไม้ไผ่เนี่ยนะ
ใช่ครับ นี่แหละ โอ้ตรงนั้นก็ใช่ นี่ก็ใช่เทียบเลย นี่ไง วิธีสังเกตดูครับ ต้นไผ่มันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าต้นข้าวเนี่ยกระบอกข้าวหลามใช่ไหมมันจะมีไอ้นี่ เขาเรียกว่าเปลือกหุ้มใช่ไหมสีแดงๆออกส้มๆอันนี้ของแท้แน่นอน แล้วก็กระบอกข้างนอกมันจะมีขนขาวๆถ้าเป็นต้นไผ่เนี่ยดูมันจะไม่มีหุ้มนะ
อืม
แล้วสีมันจะไม่เหมือนกันต้นนั้นก็ใช่นะ
อืมฮึ อืม
อันนี้ก็ใช่อันนี้คือแก่แล้ว แก่แล้วแต่มันจะใช้ไม่ได้มันต้องอ่อนที่อ่อนๆข้างในมันจะมีใยของมัน ต้นนี้ก็ใช่ โอ้เยอะเลยเรารวยแล้ว เฮ้ย นี่
รวยแล้ว
เรารวยแล้ว
เอาเป็นว่าเรารอดแล้วหรือเปล่าตอนนี้
เรารอดแล้วเราใช่
<laughs> โอเค
พ่อหมีของเราเมื่อกี้เกือบเป็นลมครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวใหญ่ซะเปล่าครับ <laughs> โอ้ สุดยอด
โอ้ยจิ๋วได้อะไรมาครับเนี่ย
ไม่ไผ่ครับ เอาไปทำอะไรดี
วัตถุดิบทำแกงป่าไหม
ทำแกงป่าเหรอ
โอเค
โอเคสุดยอดเลย
โอ้บ้องใหญ่มาก โอเคครับผม
ไปด้วยครับ มาเดี๋ยววาง
ว่าแต่กูจะเอาลงไปยังไงวะเนี่ย เอาลงไปไงวะ
ก็แบกลงไปไงอาจูแบกลงไปไงเดี๋ยวฉันแบกกระสอบ
ได้วัตถุดิบแล้วเดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวกันแต่ขาลงมันจะไม่เหนื่อยเหมือนขาขึ้นแน่นอนงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนที่บ้านเลยนะครับ ถ้าพี่ล้มเธอสัญญากับพี่สิ เธอจะไม่มีผัวใหม่ เธอไปบวชเป็นแม่ชีเลยก็ได้นะ โอ้ย
ไม่เป็นไรลุกลุกลุก พักผ่อนเต้
ไอ้โคตรตกใจนึกว่ากล้องแตก
เห็ดหูหนู ไก่เลือด เขือ ยังไม่ทันได้ใส่อะไรเลย กระเทียม พริก ผัก เกลือชูรส ใส่ลงไป ชอบนะเว้ย ช้อน โต๊ะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่าง ในนี้ กับ ในนี้รสชาติมันจะแตกต่างกันไหม
มันต้องมีไอขึ้นมานะ
มีเด้ไม่มีได้ไงเนี่ย
โอ้โหไม่ได้ใส่กุ้งเลยนะ โอ้โหน้ำเยอะจังเลย
เออ
มาชิโรยหน้า
สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเค หลังจากที่เราไปเก็บ ต้นไผ่
ต้นไผ่ ในป่าครับ
เป็นวัตถุดิบ
ตูดเป็นไงครับท่าน
ไม่ เขาเรียกว่า
ตูด
เก็บตูด ความ <laughs> หลังจากที่เราไปเก็บต้นไผ่มา
ครับ
เป็นเหมือนภาชนะ
ปลาดุด
นะ
ใช่ใช่
ในการทำแกงป่า นี่นะ ที่ได้จาก กระบอกไม้ไผ่ อันนี้ ต้มกับ กระทะธรรมดา
กระทะธรรมดา
โอเคงั้นเดี๋ยวมาลองกินกันเดี๋ยว
ลุย
เลย เอาอันนี้ก่อนใช่ไหมลองอันนี้ก่อน
เรานี่ก่อนนี่ก่อน
เอาลองอันนี้ก่อน ลองอันนี้ก่อน
กระทะต้มมันจะไม่ค่อยหอม
รสชาติดีนะ
ใช่ อืม
โอเค
ผ่านใช่ไหม
เชฟวิจารณ์ที่มันกลมกล่อมขนาดไหน
อืม
มีรสชาติอะไรบ้าง
หอมเครื่องเทศใช่ไหม เนื้อไก่ แล้วก็อะไรผักชีลาว ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกผักชีลาว
อืม
ทำไมมันหอมกว่าในกรุงเทพวะ
อืม ต้องน้ำซุปที่น้ำซุปปลาร้า
ผ่านจ้ะ
อืม ว่าโอ้กลมกล่อม แซ่บนัวของปลาร้าใช่ไหม คู่กับข้าวครับ
มา งั้นต่อไป
เราชิมนี่ดู
จากกระบอกไม้ไผ่
จะเป็นยังไงรสชาติ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า <laughs> อ่ะลองไงลองไง
เอาครับ โอ้โห ทำใหญ่เลยเหรอ เดี๋ยวลองบ้าง โอ้โหกินกันเลยเหรอ
อันนี้เข้มข้นกว่า the best the best
เมื่อกี้
หอม
อย่างงี้ อย่างงี้
มันสองอันเลย นิ้วโป้งนะ
ไม่มีนิ้วโป้ง
เฮ้ยทำไมมันหอมกว่าวะ
นี่แหละ
แสดงว่า ถ้าเราต้มผ่านกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
ใช่
มันเหมือนแบบ มันทำให้อะไรอร่อยกว่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ ไม่ได้คิดไปเองนะรู้สึกอันนี้กลมกล่อมกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้มันทำน้อยไง เดี๋ยวกระบอกไม้ไผ่มันมีปริมาตรแค่นิดเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแตกต่างกัน
ยังไง
กระบอกไม้ไผ่ยังไงก็ต้องหอมกว่า
บ่า
ใช่ ต้มกระทะ ก็เหมือนกับเราไปทำกับข้าวในครัวเหมือนกัน กระทะยังไงสู้เนี่ยกระบอกไม้ไผ่ไม่ได้
สงสัยในกระบอกไม้ไผ่จะหมดก่อนบ้างเนี่ย
<laughs> อร่อยไหม เจียวข้าวเหนียว ไหนลองน้ำซุปดู
ใช่ไหม อันนี้อร่อยกว่านะ
ไม่ได้หรอวะ แนะนำเลยเนาะ ไม่ได้ไปตามป่านี่
เพื่อนๆก็ลองแบบคิดทำเมนูอะไรสักอย่างก็ได้แล้วลองเปลี่ยนภาชนะมันดูอะจากที่ใช้หม้อหรือว่าใช้กระทะอย่างเงี้ย แต่หม้อของทอดมันทำไม่ได้แน่นอนใช่ของทอดมันทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นของต้มอ่ะ ลองหากระบอกไม้ไผ่มาใส่ดู
อันนี้สองอย่างเหมือนกันนะ
รสชาติเหมือนกันเลยนะสองอย่างแต่ความอร่อยต่างกัน
แต่ กระทะที่ต้มเนี่ยให้คะแนนแค่6เลยนะอันนี้เต็ม10เลย
ผมให้10 10 ล้าน
10 ล้านอ่ะ
10 ล้าน
โอ้โห
10 ล้านคะแนนน้ำลายไหลเลย
สุดยอด
อันนี้หมดก่อนแน่นอน
หมดก่อนแน่นอน
เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ จะพาไปทำแล้วกันหาวัตถุดิบแปลกๆไปทำ
ไปดูด้วยกัน
ไปดูด้วยกัน แต่งวดนี้จะไม่เข้าป่าแล้วใช่ไหม เจ็บตูด
เนี่ยเข้าป่าแล้วมันจะอร่อย
เจ็บตูด
ยังไม่หายนะ
เรายอมรับเลยว่ากระบอกไม้ไผ่คือที่สุดมันหอมเยื่อไผ่
อร่อยมากอร่อยมาก ยิ่งกินร้อนๆยิ่งอร่อย แล้วกินอะไรของเนี่ยไม้ไผ่มันจะติดนะ
โอเคงั้นวันนี้พวกผมสองคนกับเชฟซาไกลาไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
กดกระดิ่งนะครับ
สำหรับวันชายกดกระดิ่งก้องแงงงแงงสำหรับวันนี้ผมและเชฟซาไกขอลาไปก่อนนะครับ
ตอนนี้
แล้วพบกันใหม่ป่าหน้า
สวัสดีครับ
หรือทะเลก็ไม่รู้
ไม่รู้ทะเลไม่น่าจะมีครับทะเลบนเขา
เดี๋ยว <laughs> อย่าไปกลัว
ทะเลหมอกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปตกหมึกในนี่น้ำตกเราไปตกปลาหมึกในน้ำตก
เออได้เหรอโอ้
ไม่แน่ใจ
อืม
โอเคครับเพื่อนๆลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีทีครับ <laughs> มารยาทดีด้วย <laughs> หล่อเปล่า